สวัสดีครับ ชินวัตรกระจกอลูมิเนียมนะครับวันนี้ จะมานำเสนอนะครับ บานเลื่อนนะแบ่ง 2 ช่องนะครับ แบ่ง 2 ช่องตัวนี้2เมตร20นะครับ2เมตร20 สูง2เมตร10นะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับ ตอนนี้ พนักงานเราก็กำลังประกอบอยู่นะครับ กำลังประกอบเช็คความเรียบร้อยนะครับของบาน นะครับ เดี๋ยวให้ดูช้าๆเลยนะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ไซส์มันอยู่ที่120 สูง 110 นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ สวยงามมากๆเลยนะครับ สีดำนะครับ กระจกใสเขียวนะครับ หล่อๆเลยนะครับ หล่อๆเลยเห็นไหมครับ นี่ดูใกล้ๆเลยนะครับ สีดำกระจกใสเขียวนะครับ สีขาวกระจกใสเขียวก็มีนะครับ สี ขาวกระจกชาดำนะครับ แล้วก็กระจกใสนะครับ ทางเราก็มีนะครับ นี่ สวยงาม มากเลยนะครับมาดูตัวนี้นะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้เป็นช่องแสงนะครับ ช่องแสง นะครับ ช่องแสงตกแต่งลายลูกฟักนะครับ เดี๋ยวให้ดูช้าๆนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ นี่ สวยจริงๆเลยนะครับ ช่องแสงนะครับ ตัวนี้ช่องแสงขนาด 180 นะครับ 180 คูณ 180 นะครับ แบ่งเป็น 9 ช่องนะครับ แล้วก็ตกแต่งลายลูกฟักตามช่องนะครับ 9 ช่องนี้ตกแต่งลายลูกฟักนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ สนใจออเดอร์สินค้านะครับ ก็ทักแชท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วน ราคานะครับ เราจะปักหมุดที่โพสต์แรกนะครับ ลูกค้าเข้ามาในเพจก็จะเห็นเลยนะครับ โพสต์สินค้าของเรานะครับ ที่มีราคาอยู่ด้วยนะครับก็ส่วนลูกค้าที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ ทักแชท เข้ามาได้เลยครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณทุกๆออเดอร์มากๆนะครับ ชินวัตรกระจกอลูมิเนียม สวัสดีครับ